สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับบ้านเอกมงคลแร่รัตนชาตินะครับและรายการวิทยาพาเพลินทางช่องทาง YouTube และทางแฟนเพจและ Facebook นะครับผมวันนี้นะครับทางบ้านเอกมงคล นะครับแร่รัตนชาติก็จะได้มาบอกกรรมวิธีในการทำนะครับการปั้นพระประคำนะครับหรือ ทำดินเผาเกี่ยวกับทำสร้อยนะครับทำสร้อยเป็นงานปั้นมืองาน handmade นะครับหรืองานที่เขาก่อนที่จะนำมาขึ้นบล็อกเป็นพระนะครับเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นพระที่เราจะไว้บูชากันในการผสมดินผสมว่านนะครับว่าก่อนที่จะมาเป็นเม็ดหรือเป็นชิ้นงานนั้นเขาทำกันอย่างไรมาดูวิธีการผสมนะครับก็จะมีส่วนแรกนะครับที่ผมเตรียมไว้ก็จะมี เป็นผงว่านยา108นะครับผสมดินสอพองนะครับที่ผมผสมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีผงแร่เตรียมผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับก็มาผสมรวมกันไว้นะครับนี่คือส่วนผสมองค์ประกอบนะครับแล้วก็จะมี กาวนะครับกาวลาเท็กซ์นะครับที่เราจะเตรียมไว้ผสมด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น มีน้ำมันนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันหมูนะครับแต่เราจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะครับใช้น้ำมันพืชแล้วก็มีน้ำมันว่าน108และน้ำมันแก้วนะครับน้ำมันจันทร์ที่ผสมอยู่ในนี้นะครับผมเอามาเป็นส่วนผสมไปด้วยนะครับถ้าเราเอามาผสมกับน้ำอย่างเดียวเนี่ย พอขึ้นเป็นชิ้นงานพอมันแข็งนะครับพอเราไปเผาปุ๊บพอเราไปใช้งานจริงพอตากแดดตากฝนเนี่ยมันก็จะละลายนะครับแต่ถ้าเกิดเราผสมกาวไปด้วยก็จะทำให้การยึดเกาะแน่นและอยู่ได้นานและทนกว่านะครับ สามารถอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า50 ปีถึง100 ปีได้เลยนะครับเรามาดูกันว่าเราจะผสมยังไงนะครับว่าทำยังไงไม่ให้มันเหลวนะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับในการผสมตัวว่านนะครับที่ผสมกับกาวนะครับ บางทีถ้าเกิดเราใส่กาวน้อยไปนะครับใส่กาวน้อยไปมันก็จะทำให้ว่านแข็งตัวเร็วนะครับและทำชิ้นงานได้ยากและงานก็ออกมาไม่สวยนะครับเราต้องให้ผสมกาวพอดีนะครับถ้าเกิดเราผสมกาวมากเกินไปนะครับเราจะขึ้นรูปงานมาปั้นเนี่ยมันก็จะเหลวและเละเกินไปมันก็จะไม่อยู่ทรงและก็ไม่ได้ทรงนะครับเรามาดูกัน ว่าเราควรจะทำไงนะครับ นี่ก็คือ ผงว่านที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วนะครับที่ผมผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยก็จะเอาว่านมาตำให้แหลกนะครับมาบดให้ละเอียดนะครับผสมกับดินสอพองนะครับผมแล้วก็มารวมกันแล้วก็รวมตัวว่านหลายๆชนิดนะครับอันนี้คือบดมาเรียบร้อยแล้วผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่ว่านพอประมาณนะครับ นี่คือผงว่านที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้ง่ายดี บอกไว้ก่อนนะครับนี่คือว่านที่ผมผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะทำการแหวกนะครับ แหวกนะครับเพื่อความสะดวกและการให้เปื้อนมือน้อยที่สุดนะครับและการไม่ให้มันติดมือได้น้อยที่สุดนะครับเราก็จะทำเป็นเหมือนอ่างนะครับ ทำเป็นเหมือนอ่างประมาณนี้เราต้องดูส่วนผสมของตัวว่านที่เรามาเทไว้นะครับก็คือเราต้องใส่เทกาวเนี่ยลงไปประมาณ ส่วนที่เราเทกาวใส่ไปเนี่ยประมาณเศษ3/4ของว่านนะครับเหมือนอย่างว่าน1 กิโลเราก็จะใส่ ตัวกาวเนี่ยไปสักประมาณสัก 6-7 ขีดประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ตวงเราก็คือกะประมาณเอานะครับแค่เศษ3/4ของว่านนะครับที่ใส่ไปไม่เกินนั้นนะครับถ้าเราใส่เกินนั้นมันก็จะทำให้ตัวว่านเนี่ยที่ผสมออกมาเนี่ยมันจะเละนะครับเราต้องทำให้เหนียวเป็นได้ออกมาได้เขาเรียกว่าต้องให้เป็นเหมือน ปั้นออกมาแล้วให้เหมือนดินน้ำมันนะครับไม่ติดมือนะครับ เราก็จะเทกาวลงไปนะครับ เทกาวลงไปประมาณเศษ3/4นะครับผม โดยประมาณนะครับ เศษ3/4เรากะเอานะครับกะเอาคร่าวๆแล้วเราก็ ค่อยโกยเอาว่านนะครับ ปิดตัวกาวนะครับเพื่อไม่ให้มือเราโดนกาว ถึงจะโดนก็ให้โดนน้อยที่สุดนะครับถ้าเกิดมือเราไปโดนกาวโดยตรงเนี่ยการผสมว่านมันก็จะติดมือแล้วก็จะปั้นได้ยากนะครับผม ก็พยายามจะโอบอุ้มเขาไว้นะครับโอบอุ้มเอาผงแร่หรือผงว่านเนี่ยอุ้มตัวกาวไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ละเอียดมากๆนะครับละเอียดมากๆนะครับ เราจะทำเอาไปขึ้นรูปเนี่ยจะยากไม่ยากอยู่ที่ขั้นตอนที่เราผสมตัวกาวกับว่านเนี่ยแหละครับ เราก็จะคน สักพักหนึ่งนะครับเราค่อยเกิดการขยำให้มันเข้ากันนะครับ ให้ตัวว่านกับกาวมันผสานกันก่อนนะครับ เทมาสักหน่อย ครับ เราก็จะลงมือค่อยๆทำครับทีละน้อยทีละเล็กนะครับผม ดูขั้นตอนกันไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับดูไปเรื่อยนะครับอย่าให้มันเละเกินไปแล้วก็อย่าให้เหนียวเกินไปนะครับ ถ้าเละเกินไปเนี่ยเราจะไปขึ้นรูปชิ้นงานไม่ได้นะครับถ้ามันเหนียวเกินไปเนี่ยหรือมันแห้งเกินไปเนี่ย เราก็จะไปขึ้นชิ้นงานไม่ได้นะครับพอแห้งมาก็จะแตกนะครับแล้วก็ ทำให้เราเสียงานนะครับ เสียในการทำชิ้นงานไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆปั้นทีนี้ก็ เตรียมบดขยี้ได้เลยครับทีนี้ นี่ก็ถึงขั้นตอนที่เราต้องมาขยี้นะครับขยี้ว่านกับกาวนะครับให้เข้ากันนะครับผม ผมขออนุญาตถอดผ้าออกก่อนนะครับมันเปื้อน ตอนนี้ยังไม่เข้ากันนะครับ ถ้าเข้าแล้วเขาจะ ได้เนื้อพอดีนะครับ ขอโทษนะขออภัยด้วยนะครับทุกท่านต้องลุกทำนะครับมันไม่ถนัดนะครับผม เอาที่ความคล่องตัวแล้วก็สบาย ถนัดแต่เขาเรียกว่าเอาในท่าที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ ถ้านะครับกิริยาไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เราก็เกิดการคลึงนะครับหรือการปั้นผสมเนื้อกาวให้เข้ากันนะครับ ถ้าเราคลึงไม่เข้าแล้วพอมันแห้งมาเนี่ยเราจะเห็นเม็ดขาวๆนะครับเป็นจุดเป็นจุด มันก็เกิดทำให้เนื้อมันไม่สวยนะครับแล้วข้างในมันก็จะแข็งเร็ว นะครับมันก็จะเป็นก้อน นี่เราพอ จะทำเข้าเนื้อแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ พอเข้าเนื้อสักหน่อยนะครับเราก็จะเอาน้ำมันลงนะครับเพื่อให้ มันไม่ติดมือมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ทำให้เนื้อมันสมานกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เนื้อผลงานออกมาเนียนนะครับผม แต่เราไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับใส่เยอะแล้วมันจะเละนะครับผม ใส่พอให้มัน ตอนที่เราปั้นเรากดมันไม่ติดมือเท่านั้นพอนะครับผมลืมจริงๆผมต้องใส่ตั้งแต่ ผสมเข้าไปนิดนึงแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร นะครับ นะครับเริ่มเข้าเนื้อแล้วครับพอเข้าเนื้อมันจะเริ่มเนียนนะครับผมจะเริ่มเนียน นี่ก็จะให้ดูนะครับ นี่เป็น ขั้นตอนนะครับของการผสมว่านนะครับ ก่อนที่เราจะมาขึ้นรูปชิ้นงานนะครับผม นี่ตัวเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ จะต้องเหนียวออกมาเป็นเหมือนดินน้ำมันนะครับผม ถึงจะได้เกรดที่ดีแล้วไปปั้นหรือขึ้นรูปงานได้นะครับ คืออย่าให้เละเกินไปและอย่าให้แข็งเกินไปนะครับ ถ้าเละเกินไปเนี่ยเราขึ้นรูปงานเขาจะไม่เซ็ตตัวนะครับ มันก็จะเกิดการ เขาเรียกว่าจะปั้นขึ้นรูปงานไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันแห้งเกินไปแข็งเกินไปเนี่ยไปขึ้นรูปงานก็จะเป็นเนื้อก็จะไม่เนียนอย่างนี้ เนื้อมันก็จะแตกนะครับผม แล้วก็จะทำให้ ผลงานตรงเนี้ยถ้าเราทำไม่เสร็จไม่ทัน มันก็จะแห้งแข็งเร็วแล้ววันต่อไปเราจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำพอเหมาะพอดีเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณสัก3 ถึง 1 อาทิตย์นะครับ3 วันถึง 1 อาทิตย์ เราจะมีเวลาได้ทำต่อเหมือนวันนี้เราทำไม่เสร็จเราเก็บไว้พรุ่งนี้ก็ปั้นได้นะครับผม นี่ เนื้อต้องเป็นดินน้ำมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พอเราเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ให้ เราหาถุงพลาสติกนะครับ เอามาใส่ไว้สัก2ชั้นนะครับ พยายามใส่ไว้2ชั้นนะครับ พอใส่ไว้เสร็จแล้วก็หาใส่กระปุกปิดฝาไว้ให้แน่นนะครับ แล้วเราก็จะไปขึ้นรูปปั้นเป็นเม็ดประคำก็ได้ ปั้นเป็นสร้อยก็ได้นะครับ หรือไปปั้นเป็นลูกปัดก็ได้ และเราแถมยังเอาไปทำบล็อกพระกดพิมพ์พระได้ด้วยนะครับ คือขั้นตอนการทำพระผงเนี่ยก็ทำเหมือนกันแบบนี้ครับ ต้องทำขึ้นตัวนี้ก่อนถึงจะไปกดเป็นพิมพ์พระได้ เดี๋ยวผมลองปั้นพิมพ์พระให้ดูกดบล็อกพิมพ์พระให้ดูแป๊บนึงนะครับ มืออาจจะสกปรกหน่อย ต้องถูน้ำมันแป๊บนึงนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำมันมาทาหน้าก่อนนะครับ ทาหน้าองค์พระ นี่ทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู ว่าเป็นยังไงนะครับ จริงของเก่ามันจะติดมืออยู่ ไม่เป็นไรเราจะขึ้นรูปให้ดูมันจะง่ายครับ อันนี้ เราก็จะมาขึ้นรูปอย่างนี้นะครับผม ขึ้นรูปกดพิมพ์พระนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนตัวอย่างนะครับยังไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ไม่รู้คร่าวๆว่าเราขึ้นรูปยังไงนะครับ นี่คือขั้นตอนการขึ้นรูปพิมพ์พระ นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ งานก็จะละเอียดไม่หยาบนะครับ จะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับเส้นก็จะเห็นได้ครบมันขึ้นอยู่ที่การที่เราตอนที่เราผสมว่านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเนื้อมันอ่อนเกินไปนิ่มเกินไปเนี่ยสักพักเขาจะบานแล้วแบบแล้วก็ทรงก็จะไม่อยู่ทรงอันนี้เนื้อถือว่ากำลังดีนะครับผมกำลังดีมาก แล้วก็เราสามารถ ปั้นขึ้นเป็นรูป เม็ดประคำได้นะครับทำเป็นรูปประคำตัวนี้ผมก็จะมาผสมมวลสารทำเป็นเม็ดประคำนะครับก็ขึ้นรูปจะมาเราจะปั้นเป็นรูปประคำเม็ดกลมก็ได้เม็ดแบนก็ได้นะครับนี่คือขั้นตอนหนึ่งในการทำนะครับแล้วผมก็จะพาไปดูว่าพอทำเสร็จขึ้นรูปเสร็จแล้วเราก็ไปปั้นเป็นชิ้นงานนะครับการปั้นเป็นชิ้นงานเป็นไงเอ่ยตามมาดูครับผม อันนี้ก็คือที่ผมปั้นไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตามผม อันนี้ก็คือ ผลงานที่ปั้นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเม็ดประคำนะครับที่ปั้นไว้แล้วเราก็จะมาทำการ ก็เรียกว่าเอามาตากแดดนะครับตากให้แห้งนะครับสัก2แดดนะครับผม2แดด ทำการตากให้แห้งสัก2แดดนะครับ หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราตากเสร็จแล้ว เราก็จะเอา เจ้าเนี่ย วางที่บนไม้นะครับ เอาเจ้าเม็ดประคำเนี่ยวางที่บนไม้แล้วก็ไปวางที่แดดแล้วก็เอาแลกเกอร์พ่นนะครับพ่นเพื่อเคลือบเงานะครับเก็บงานงานก็จะออกมาสวยนะครับพอเก็บงานเสร็จเราก็จะไปร้อยนะครับตามมาทางนี้ครับผม พอเสร็จงานจากตรงนี้แล้วเราก็ไปพ่นนะครับพอพ่นประมาณสัก2รอบนะครับพอพ่นเสร็จ2รอบเนี่ย แล้วก็เอามาขึ้นตัวสร้อยงานแล้วก็จะเอามาร้อยเป็นชิ้นงานนะครับร้อยขึ้นเป็นชิ้นงานเป็นเม็ดประคำอย่างนี้นะครับผม นี่คือประคำมือนะครับที่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ นี่คือประคำมือ แล้วนี่ก็คือ สร้อยประคำคอนะครับที่เราทำไว้เสร็จแล้วนะครับผม ในการทำชิ้นงานก็จะประมาณนี้ สวยครับท่านใดสนใจนะครับก็แล้วก็สั่งจองได้ทางบ้านเอกมงคลแร่รัตนชาตินะครับเราสามารถทำได้ทั้งสร้อยประคำมือและประคำคอและก็เป็นสร้อยงานลูกปัดนะครับแล้วแต่ ท่านจะสั่งว่าจะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่หรือเอาขนาดไหนไซส์ไหนนะครับตามออเดอร์นะครับผมนี่ก็คือการทำและก็วิธีขั้นตอนแบบคร่าวๆนะครับปกติแล้ว ขั้นตอนในการทำ พวกนี้จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากๆนะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันนะครับที่ผมให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างเมื่อกี้นะครับจริงๆขั้นตอนมันมีมากกว่านั้นในการล่วงหน้าที่ผมทำไว้แล้วนะครับก็คือเราต้องไปหาว่านหรือสมุนไพรเอามาก็ต้องมาตากแห้งๆแห้งเสร็จต้องเอามาบดนะครับบดละเอียดแล้วก็ต้องมาเขย่าขย้อนอีกแล้วก็หาดินที่เป็นดินอาถรรพ์หรือดินปลูกรังๆพวกนี้หามาได้ก็ต้องมาตำให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกันแล้วก็เอาตัวแร่หลายๆตัวมาผสมกันอีกพอผสมเข้าแล้วก็อย่างที่เห็นครับเอามาวางไว้ ให้ท่านดูแล้วก็ค่อยมาผสมกาวแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับแล้วขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการผสมเนี่ยครับถ้าเราผสมเนื้อไม่เป็นเนื้อไม่เข้ากันนะครับผลงานก็จะออกมาแล้วก็ทำได้ยากขึ้นรูปก็ยากนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับคลิปนี้ถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์นะครับในการทำมืองาน handmade งานปั้นเป็นตำรับตำราโบราณของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยแต่ก่อนที่เขาทำลูกประคำลูกปัดทำสร้อยมือกำไลแขนก็มาจากอย่างนี้นะครับเหมือนกันเลยครับแล้วก็ ไปทำบล็อกพระพิมพ์พระเป็นพระผงบ้างนะครับแต่ก่อนก็เป็นพิมพ์กันแบบกดมือนะครับก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับถ้าท่านใดชอบนะครับในสาระดีๆแบบนี้ของทางบ้านเอกมงคลแร่รัตนชาตินะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของ YouTube ของรายการวิทยาพาเพลินด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ